ก็ต้องใส่น้ำ น้ำวันนี้มันจะเป็นน้ำผึ้งกับมะนาว ความอร่อยอยู่ตรงน้ำนี่แหละทุกคน เป็นสปริงเกิลน้ำตาลค่ะ เป็นผงไข่ขาวค่ะทุกคน เอามาทำตัวคุก โอ้ กรีดเบี้ยว จากร้าน Happy Cooking นะคะ ทาดา เราจะ โอ้ยไม่ ขนาดน่ารักมาก หนึ่งไม้บรรทัดนะคะร้าน ไอ ชอบ ชอบ ทานซุปนะคะ เป็นข้าวเซตกันทุกคน น่ารักมาก นี่นะคะ เป็นไอซิ่งของเรา แล้วก็เป็นคุกกี้ค่ะ สีคือแบบมินิมอลมากทุกคน แล้วน้องก็มาพร้อมฝานะคะ อันนี้ นี่ น่ารักมากทุกคน ขอบคุณทางร้านของใช้ในบ้านมากนะคะ
I have a total of eight. Stack and glue them together.
โอ้ย น่ารักมาก มาเดี๋ยวกระจายนะคะ เราค่อยๆดึง ปึ๊บ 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 ทุกคน เกรด ไว้ใส่เนย บัตเตอร์ นี่เป็น stencil แล้วก็อีกอันนึงมาอย่างนี้เลยทุกคนเปิดกล่องมา เป็นพิมพ์ขนมปัง พิมพ์ อุ้ย ห่อมาให้ด้วยทุกคน แกะไปพร้อม แทน เฮียนะคะ แล้วก็เป็นถุงซิลิโคนทุกคน โอ้ยอันนี้ดี อันนี้ไว้ใช้เก็บ โอ้ย น่ารัก แล้วมันสามารถแบ่งช่องทุกคน ช่องเกลือ ช่อง ช่องพริกไทยอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เปิดฝาแล้วก็บิด นี่เราจะจัดมุมตรงนี้ใหม่นะคะ จะได้วางของเพิ่มขึ้นได้ อันนี้เป็นของที่ซื้อมาจากไดโซะนะคะ นี่ น่ารักมาก อันเล็ก อันจิ๋วๆนะคะ อุ้มได้ใช้ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวก็จะล้างก่อนนะคะ แล้วก็เอามาใช้นะ อันนี้กะว่าจะเอาไว้เก็บพวก หัวบีบ หรือว่า อันนี้ซื้อมาจากอีเกียนะคะ อันนี้จะเอามาปิดพวกโถผสม เป็นยางเหลืองๆเนี้ย ทาดา นี่เป็นเหล่าคัตเตอร์แบบ คัตเตอร์จิ๋วมาก ไหว แล้วมันหาหาไม่เจอทุกคนก็เลยเอามาคิดว่า นี่ใบ เขาว่าเป็นใบกุหลาบ ก็จะพอดีช่อง อันนี้ใบโฮลี่ น้ำดอกไม้ใช้บ่อย ว่าตอนนี้มันแยกกันอยู่ คิดว่าควรจะเอามารวมกัน นี่เป็นน้อง snowman น้อง snowman อันนี้เป็นทีมกุหลาบ รถมีเป็นหลายทีมมาก มีเยอะทุกอย่าง ก็ น้องหัวใจสามอัน ไม่ดอกไม้ใช้บ่อยสุด นี่ไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่ตรงนี้ไว้นี้ เรียบร้อย